หุยบอลไทยไปบอลโลกนี่เป็นครั้งแรกในรอบประวัติศาสตร์โลกที่บอลไทยมีสิทธิ์ลุ้นไปบอลโลก
ก่อนครับ สุภโชคบังแล้วให้สุพนัท ตวัดต่อตามเซนเลยครับ มาที่พื้นที่ว่างแล้วเบรกครับพอดิบพอดีครับ
สิบนาทีสุดท้ายเล่นเอาหัวใจวายเกือบทั้งประเทศสุดท้ายเสมอไป
เรียก
หนึ่งหนึ่ง พร้อมรับเงินอัดฉีดที่ หนึ่งล้านบาท ทีมชาติไทยทำประตูกับเกาหลีใต้ในรอบ ยี่สิบหก ปีพอแกลองจินตนาการดูนะตอนที่แข่งที่เกาหลีรอบเนี้ยล่าสุดเนี่ยคืออากาศ ห้า องศาแล้วแกจินตนาการวันที่ ยี่สิบหก นี้ที่ราชมังคลาอากาศประเทศไทยที่ประมาณน่าจะสัก สี่สิบ ได้เราจะมีลุ้นไหมแล้วถ้าชนะครั้งนี้กับเกาหลีนี่ฉันบอกว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่บอลไทยได้ลุ้นบอลโลกเพราะว่าตอนนี้ไทยเป็นที่สองของสายล่าสุดจีนกับสิงคโปร์เสมอกันอยู่
จมูกไวมากๆเลยครับ
สองสอง บอกไปเลยขอบคุณสิงคโปร์เพื่อนรักตอนนี้รักสิงคโปร์มากแทบจะอดใจรอวันที่ ยี่สิบหก ไม่ไหวนี้แล้วถ้าชนะมาดามอัดฉีดที่ สาม ล้านบาทและเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ประเทศไทยจะเข้าใกล้บอลโลกมากที่